ทุกคนมา เรามาปาด แตงโมกันจ้า นี่นะคะ ปาดแตงโมกันจ้า แตงโม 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 หวานนะคะทุกคน แตงโม แดงๆ หวานๆ ฉ่ำๆ หวานๆ แดงๆ นะคะ แค่นี้นะคะทุกคน แตงโมหวานๆ แดงๆ จ้า